สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนครับ อันนี้ทุเรียนเสิงสางครับ ทุเรียนต้นนี้ตอนนั้นออกลูกประมาณสี่สิบกว่า ตอนนี้ร่วงครับ ร่วงเยอะมากครับ วันนี้ร่วงอีกสี่ห้าลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก วันนี้ร่วงหกลูกครับ เหลือไม่กี่ลูกครับ สี่ห้าหกเจ็ด สองสี่ตอนนี้สี่สิบกว่าลูก เหลืออยู่ประมาณสิบลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดลูก คอยดูมันจะเหลือกี่ลูกครับ ฝนตกดี ต่อยอดครับนี่ต่อยอด มันก็จะร่วงครับ ดูครับ ร่วงครับพี่น้องเนี่ย วันนี้ร่วงห้าลูก หกลูก เดี๋ยวกี่ลูก มันจะเหลือไหม